สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของผลปีศาจที่เรียกได้ว่าถูกเอ่ยกันมา ในตอนล่าสุดอย่างตอน 1037 นั่นเอง ในตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้หรอกนะครับว่าเฮ้ยมันคือผลอะไรกันแน่วะ แบบว่าทำไมกันทำไมรัฐบาลโลกถึงต้องพยายามเปลี่ยนชื่อมัน และลบชื่อที่แท้จริงของมันเนี่ยออกไปจากประวัติศาสตร์ของโลกวันพีซด้วยแหละครับ ผลปีศาจนั้นมันอันตรายขนาดไหนกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเราคงยังไม่สามารถรู้ได้ แต่ในคลิปนี้เองเนี่ยเราจะมาคาดเดากันนะครับว่ามันน่าจะเป็นผลอะไรกันแน่ ซึ่งแน่นอนนะครับผมเราก็จะย้ำกันอีกทีว่ามันเป็นแค่การเดานะครับ มันคงจะไม่ถูกหรอก หรือว่ามันอาจจะถูกก็ได้นะครับ แต่ก็เดากันขำๆแหละ ถ้ามันเกิดถูกขึ้นมาก็เรียกได้ว่า ดวงดีไป ถ้าเดาผิดขึ้นมาก็เฉยๆนะครับผมอย่ามาว่าผมแล้วกันนะครับ เดากันขำๆก็พอนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามันน่าจะมีผลอะไรกันบ้างที่ดูอันตรายจนรัฐบาลโลกเนี่ยต้องเปลี่ยนมันจากชื่อที่แท้จริงเนี่ยนะครับผมให้กลายเป็นชื่อใหม่ให้คนไม่รู้ถึงต้นตอหรือว่าความสามารถที่แท้จริงของมันหนึ่งเลยนะครับผมง่ายสุดเลยครับผลพระเอกยังไงเลยครับผมผลโกมุโกมุผลยางของลูฟี่นั่นเอง แต่ก็ยังไม่รู้นะครับผมว่าทำไมมันถึงจะต้องเปลี่ยนนะครับผมแต่ที่แน่ๆแหละถ้ามันมาอย่างเงี้ยมันจะตามสูตรเลยถูกป่ะมันอาจจะเป็นผลของจอยบอยหรือเปล่านะครับผมแล้วแบบว่าผู้ที่กินผลนั้นไปจะได้สืบทอดเจตจำนงหรือเป็นคำทำนายอะไรต่อของจอยบอยอะไรก็ว่ากันไปครับอันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นแคนดิเดตที่1แล้วมันก็จะตามสูตรการ์ตูนโชเน็นเลยแต่แฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมอาจารย์โอดะเนี่ยอาจจะคิดอะไรที่มันแปลกกว่าเดิมนะครับผมไม่งั้นโอ้โหถ้าแบบเป็นผลโกมุโกมุเนี่ยบางทีมันอาจจะดูเรียบเกินไปหรือว่ามันอาจจะดูธรรมดาเกินนะครับผมแล้วก็โอกาสที่จะเป็นผลโกมุโกมุเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากป่ะเพราะว่าทางรัฐบาลโลกอ่ะก็รู้ถึงการมีอยู่ของตัวของลูฟี่แล้วก็รู้ว่าลูฟี่เป็นมนุษย์ยางอ่ะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผมหรือว่าในกรณีแคนดิเดตอย่างไคโดเองก็ตามเนี่ยนะครับแน่นอนแหละทางรัฐบาลโลกต้องรู้อยู่แล้วว่าสี่จักรพรรดิมีพลังอะไรถูกไหมผลปลาโมเดลมังกรเนี่ยเฮ้ยมันก็เป็นผลที่มีมาอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเองนะครับผมคิดว่าแน่นอนละ2อันนี้อาจจะเป็นแคนดิเดตหลักแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ไงถ้าถามผมจริงๆนะเอาสิ่งที่ผมคิดเลยผมคิดว่าต้องเป็นผลจากคนที่อยู่ในวาโนะนั่นแหละครับเพราะว่าวาโนะมันตัดขาดจากโลกภายนอกไงแล้วแบบว่าแม้แต่ห้าผู้เฒ่าเองก็อาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลภายในเพราะว่ามันถูกปกครองโดยไคโดว่ามีใครเนี่ยมีผลอะไรบ้างซึ่งเรามาดูกันผลที่น่าสนใจเนี่ยนะครับผมมีอยู่ประมาณ3ผลนะครับที่คิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะครับผม1เลยนะครับผลของโอโรจินั่นเองนะครับผมงู8เสียนนะครับยามาตาโนะโอโรจิที่ทำให้ผู้ใช้เนี่ยนะครับผมตายได้ ถึง 8 รอบเลยหรือเปล่าตอนนี้ตายไป 7 รอบแล้วนะครับยังเหลือรอบสุดท้ายอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอมตะเลยหรือเปล่าหรือว่าตายได้ 8 รอบก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมออกมาจากนั้นเองนะครับผมถ้าไม่ใช่ผลของโอโรจิอันเนี้ย2อันเนี้ยเป็นแคนดิเดตหลักเลยที่ผมเชื่อว่าเฮ้ยมันมีโอกาสมากๆนะครับอันแรกเนี่ยคือผลของทามะนั่นเองนะครับผมที่สามารถสร้างคิวิดังโงออกมาแล้วให้สัตว์เนี่ยกินเข้าไปได้แล้วก็สัตว์ก็จะกลายเป็นพวกของตัวเองไปเลยนะครับก็เป็นผลที่ร้ายกาจมากๆเลยนะมีพลังแบบโหดมากๆเลยจากนั้นนะครับผมอีกผลหนึ่งนะครับคงจะเป็นผลของคันจูโร่นะครับผมที่เรียกได้ว่าสามารถวาดสิ่งใดแล้วออกมาเป็นจริงได้อะโอ้โหพลังมันโคตรเวอร์เลยถูกไหมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผลของคันจูโร่เนี่ยเอามาวาดเป็นผลปีศาจหรือเอามาวาดเป็นตัวคนที่แบบว่าเป็นคนที่มีพลังแข็งแกร่งมากๆอ่ะมันจะสามารถวัดพลังจากอะไรกันหรือว่าวาดผลปีศาจแล้วกินเข้าไปมันจะให้พลังได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับผมเรียกได้ว่ามันเป็นผลแบบผลบั๊กอ่ะเป็นผลที่แบบมีความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุดเลยนะพลังของคันจูโร่เนี่ยทามะเองก็เวอร์วังอลังการมากๆเหมือนกันนะเปลี่ยนความได้เปรียบสงครามที่โอนิกาชิมะได้เลยนะครับผมแค่ผลทามะคนเดียวเนี่ยนะครับจากนั้นเองนะครับผมจะมีแคนดิเดตอะไรอีกบ้างนะครับผลที่ดูจะเป็นผลพิเศษพิเศษเนี่ยผมมีอีกผลหนึ่งนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันคือผลนี่เลยผลของชิโนบุนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะครับผลของชิโนบุเนี่ยคือผลจูคุจูคุหรือว่าผลสุกงอมนั่นเองซึ่งในตอนแรกเองอ่ะมันก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากขนาดนั้นหรอกมันก็ดูจะเร่งอายุของสิ่งของได้ถูกไหมทำให้ไม้เนี่ยโอ้โหเร่งเวลาจนมันกลายเป็นฝุ่นผงและสามารถลงไปข้างล่างได้ทะลุผ่านไม้ที่พังไปแล้วได้อะไรแบบนี้แต่ในภายหลังเนี่ยเราก็ได้รู้นะครับว่ามันสามารถเร่งอายุของสิ่งมีชีวิตได้ด้วยแต่เร่งไปแล้วเนี่ยไม่สามารถย้อนกลับได้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นผลที่คล้ายๆกับจิวเวลรี่บอนนี่แต่พลังเนี่ยดูจะโกงกว่าตรงที่ว่ามันถาวรอะไรเงี้ยเร่งแล้วเร่งเลยนะเราจะไปเร่งอายุใครให้แก่ตายเลยก็คงได้ถูกป่ะทำไมนะครับผมทำไมชิโนบุไม่ไปเร่งอายุของไคโดวะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็คงจะชนะไคโดไปแล้วนะครับผมและนี่ก็คงจะเป็นผลปีศาจทั้งหมดแล้วกันนะครับที่คิดว่ามันน่าจะมีแคนดิเดตพูดถึงผลที่รัฐบาลโลกหรือว่า5ผู้เฒ่าดาราเนี่ยพูดกันมานะแต่ถ้าจะเอาตามแบบตรรกะของแบบการ์ตูนจริงๆอะนะมันก็คงต้องเป็นผลโกมุโกมุนั่นแหละแต่ก็แบบหวังว่ามันจะไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมล่ะคิดว่ามันเป็นผลอะไรกันแน่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับโคมุราสกิหรือว่าฮิโยริเนี่ยจะมีเอี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ไหมหรือว่าเธอมีพลังลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะแล้วก็ขอย้ำอีกทีว่านี่เป็นแค่การเดาไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมใครจะเดายังไงก็ได้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยรอของจริงออกมาถ้าเดาถูกก็ดีไปเดาผิดก็ขำๆสนุกสนุกกันไปนะครับจะมาคิดมากนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ